รอพ่อแต่ดอกดอกขวานที่สงกามาตัดตอนฮ้อนเรื่องให้มันโอ้เก่ง น้อคุณพ่อเล่งให้เห็นบอลเข้มเข้มเกลือก้อนกะบอปาน น้องสาวนี้ผมเป็นคนอยู่บ้านแทนพ่อแม่ผู้เล่าตาย สมือนี้แม่นบ่มีความหมายทุกจนดอกทนแขน บ่มีแฟนมีสู่เป็นชายทนจนเท่าแก่30 ปีแล้วน้องแม่อายุผมสู่มือเป็นคนดื้อดอกก่อนมา แก่ตัวแล้วแม่นบอกกาน้องสาวดายามมาเฮือน เตือนให้หาทำงานแล้วโอ้ยจะเที่ยวผ่านแต่เขาพุ่น น้องนี่คนบ่เทียงมันพอ หน่อย กินน้ำเขาทุกเช้าคำ บ่ว่าเงินหรือคำเอพิมพามัน ส่งให้โอ้ย พี่ชาย ใส่ ว่าแต่ขอโอ้ยเดินนอโอ้ โอ้ ย โอ้ยนอโอ้ยลันนา พี่น้องเอ๋ยที่สงกาคือน้ำขาอีพิมพาเป็นน้องผี อีพิมพามันได้ผัวคนดี มีทรัพย์สินมากล้นพ่อได้สนเพิงพา ครอบครัวจนอาศัยกินน้ำนองเงินหรือทองมันกระสง มือนี้เงินขาดถง ไปขอมันเบิ่งกันหน้าจากพันหาได้อยู่ที่ ปะ เมื่อคืนนี่ไปเล่นเสียสันเด้ โอ้ย ฟัดเอ๊ะ ตำแน่นอนล่ะบักเอียวมันบ่ไปใส่แน่นอนล่ะบักสองเอียวนี่ว่าซั่น